โคตรไกล จากตรงนี้ไปตรงนู้นไกลไหม ไปกัน ดู
ถ่ายคุณภาพเนี่ยนะ
พามาสบายไปแล้วทริปหนึ่งทริปนี้ลำบากหน่อย
พี่ครับพี่เจนันเหมือนลูกวัวจัง
จะได้ปลาว้าววันนี้ ไม่รู้กัน ปกติเคยมาบ่อยแต่ไม่เคยได้ปลาเลย ก็ถึงหมายแล้วเจอกัน กลับบ้าน มาไป
นะ
รอดิ
อยู่เฉย
ซูม
ซูม
เหยื่อมัน
โอเค
บอกคุณหน่วยบอกลุงหน่วย
บ่อนะหน่วย
เราไม่ใส่ทุ่นนะเพราะว่าน้ำมันตื้นเขาไม่ใส่ทุ่น
อ๋อ
น้ำมันแค่เท่าไหร่มัน เขาบอกตัวนี้มี 2-3 ตัว ก็หย่อนหย่อน ไปดูปลาช่อน น้ำมันตื้น
ปกติเราต้องรอป่ะ
ไม่กินแล้วก็เดิน
เดิน
ลูกป่า เราไม่ได้เอา gripper มาเลย เดี๋ยวเขาจะโยนเหยื่อให้ เพื่อเหยื่อเรา แล้วทำไมของเขา
ก็คงไม่กินอ่ะ
อัดไงดูนะ ชอบไหมละนะ
ตัวหนึ่งประมาณถึงโลไหม
ตัวนี้ไม่ถึงตัวนี้ไม่ถึง
ตัวถึงโล จับอย่างนี้ไม่ได้แข็งบาดมือใส่นะ สองตัว เมื่อกี้เราโยนตรงนี้กินเลยเราโยน
อืม
ไกลไหมเปล่า เจ็บเจอติดเจอ เหยื่อปลอมก็กินนะอย่างเงี้ย
ซูมนะ
มันต้องตรงที่มีลูกปะเมื่อกี้มีลูกอย่างเยอะแล้วมันก็กิน
เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้
ที่มีลูกเยอะๆอะ
ย้อนย้อนย้อน ตัวแรกยังไหวตัวต่อไปหายไปเลย นี่ใช้เบ็ด2 โออ่ะตกปลา <laughs> สองไม่ใช้เบ็ด2 โอตกปลากระพงอ่ะ บึกตกปลาบึกอ่ะ เขาบอกมันเดี๋ยวมันหลุดเราใช้เบ็ดไซส์ใหญ่ ส่วนมากมันจะขึ้นแถวๆนี้แหละ
ครับ คอยกินแถวนี้ น่าจะหนีไปแล้ว
เดินไล่หาได้ไหม หรือมันอยู่ขึ้นแถวนี้
ลองเปลี่ยนบ่อดูก็ได้ ปลาพวกนี้มันเชื่องหมดแล้ว
เอาหลังวะ
ลากมา ลากเป็นเหยื่อปลอมเลย เหยื่อสดนะ ยุ่ยมาแล้วเหยื่อสดหัวปลาเห็นไหม เปลี่ยนหัวปลา ปลามันต้องอยู่ที่มันมีร่มๆหน่อย ถ้าแบบโล่งๆนี่ มันจะหาที่ซุกกันมั้ง จ้ะ
ใต้ท่อ
ติดแล้วติดฝาติดท่อ
อืม ไหนพี่เหยื่อนู่นเหรอ
โยนไปตรง มันก็กดลงมัน
อืม
นะอุ้ยตัวใหญ่ ใหญ่ใหญ่
อ่ะมาช็อต ใกล้ๆ
เอามาใกล้ๆดิ เอามา
ช้อนหัวมัน
แป๊บนึงแป๊บนึงเอามา
สู้อ่ะ
สู้ ไอสัตว์เอ้ย
ตัวสอง ตกไปกระโดดเข้าสูง เอาแล้วตอนนี้ตัวใหญ่มาก
ไป นะไปดูอย่างนี้เหรอโอ้อันนี้ใหญ่จริงอ่ะ
เดี๋ยว กดตะเบ็ด ตัวนี้ <coughs> เนี่ยเห็นไหมแข็ง
อืม
อย่าเอามือไปจับตรงนี้มันบาดมือ
อืม
ต้องจับเลย
ต้องจับปากตัวนี้ ขีมันก็สั่นเหลือเกิน
โอ้ย
เข้าหน้าเค็มปี แข็งเป๊กตัวนี้
อืม
เนี่ยนี่เสียง
อืม
เราจับปาก เวลาจับใส่ปาก
โฟกัสแบบเฮียไม่โฟกัสปลาไม่โฟกัสคน
บึ้ม